เรื่องราวของแปลงผักเล็กๆ ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของชุมชน
พอเรามาศึกษาคุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆ แล้วพบว่ามันสามารถนำมาพัฒนาเป็นสินค้าได้ก็เกิดไอเดีย
โอ้น่าชื่นชม
เขาจะต้องดมครับทายให้ได้ว่าคือชาอะไรครับ
ตอบเลยค่ะ ตอบ
ตอบไหมครับ ท่านผู้การครับอยากเล่าเรื่องโครงการไทยเด็ดให้ฟังครับไทยเด็ดคือพื้นที่ของเด็ดของคนไทยครับเป็นหนึ่งในโครงการ ซี เอส อาร์ ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ครับมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจชุมชนครับด้วยการคัดสรรสินค้าดีสินค้าเด็ดของผู้ประกอบการชุมชนประจำจังหวัดท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดครับเข้าสู่โครงการไทยเด็ดเพื่อนำมาต่อยอดด้านการตลาดและจำหน่ายผ่านธุรกิจในเครือของ โอ อาร์ ครับและวันนี้ครับเราจะได้พบกับสินค้าแห่งความภาคภูมิใจของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สมุนไพรอินทรีย์
ธุรกิจนี้เริ่มต้นจากคุณแม่ของอังค่ะ
อ๋อนี่คุณแม่เขาเหรอ
คุณแม่ของอังเนี่ยเมื่อก่อนได้ทดลองเอาผักเชียงดาเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มแก้ปวดเมื่อยทานเองค่ะแล้วก็แบ่งปันให้กับคนในชุมชนปรากฏว่าได้รับผลตอบรับอย่างดีคุณแม่ก็เลยชวนคนในชุมชนเนี่ยมาทำด้วยกันแล้วก็สร้างเป็นรายได้ค่ะ
ชาใช่ไหมคือใบชา
เป็นชา เอามาทำเป็นใบชา
ซึ่งพอเรามาทำงานร่วมกับคนในชุมชนเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วอ่ะในชุมชนเราไม่ได้มีของดีแค่ผักเชียงดาแต่ว่ามีสมุนไพรอื่นที่เขาปลูกกันด้วยในฤดูกาลต่างๆอย่างเช่นอัญชันกระเจี๊ยบใบเตยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเรามาศึกษาคุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆแล้วพบว่ามันสามารถนำมาพัฒนาเป็นสินค้าได้ก็เกิดไอเดียนำมาทำเป็นชาสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้
นี่อัญชัน
สำหรับสี่ช่วงเวลาของวันค่ะ
โอ้โห
โอ้นี่จริงจังเลยเนี่ย
แบ่งเป็นช่วงเวลาของวัน
โอ้ยสุดยอด
หัวคิดเขาดีเนาะครูเนาะ
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะเออทำสวยด้วยนะ
หัวคิดแบบ
ของเด็ดจริงๆ
เออเข้าใจทำกล่องเก่งก็ดี
ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้มีขายแค่ในประเทศแต่ยังส่งออกไปต่างประเทศด้วยค่ะในประเทศเราขายผ่านทางร้านไทยเด็ดใน พี ที ที Station ค่ะและยังร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยนำไปจำหน่ายยังแพลตฟอร์มออนไลน์ Thailand Postmart อีกด้วยค่ะ
อืม
อืม
ทำกล่องดีอ่ะ
ทำกล่องดี
อังเชื่อว่าสมุนไพรไทยไม่แพ้ใครในโลก
อ๋อสีสันน่าทาน
แข่งขันกับตลาดโลกได้นอกจากนี้นะคะยังช่วยเสริมสร้างอาชีพรายได้รวมถึงความสัมพันธ์ของคนในชุมชนสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชุมชนของเราได้จริงๆค่ะ
อืม โอ้น่าชื่นชม
สวัสดีเจ้า อังเจ้า ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสันมหาพลสมุนไพรอินทรีย์จากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
อื
โอ้โห
มสวัสดีเจ้
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
า ครับ
น่าฮัก อยากโหเมื่อกี้ดูใน วี ที อาร์ นี่คือแบบน่าภูมิใจมากเลยเนาะอังทำอันเนี้ยสานต่อจากรุ่นคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
คือเริ่มยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนแรกคุณแม่ทำจริงจังไหม
จริงๆคุณแม่ทำจริงจังค่ะ คุณแม่ต้องการจะรวมกลุ่มคนในหมู่บ้านมาทำชาผักเชียงดาด้วยกันค่ะ เพราะว่าเขาทดลองเองแล้วเขาเห็นว่ามีประสิทธิภาพดีค่ะ
อืม
แต่พอเขาเขาเริ่มขายดี เขาชวนอังมามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ อังก็มองว่าสินค้าชุมชนน่ะไม่ใช่สินค้าที่เราควรจะช่วยซื้อ แต่มันคือสินค้าที่เราควรจะมันมันควรจะขายด้วยตัวของเขาเองได้อย่าง
อ่า
อืม
เงี้ยค่ะ อังก็เลยมาพัฒนาตั้งแต่กระบวนการผลิตมาจนถึงแพคเกจจิ้งแล้วก็วิธีการขายเลยค่ะ
คือจากสวนหลังบ้านเล็กๆของเราเนี่ยมันกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ยังไงอะคะ
ค่ะ ก็คือหลังจากที่เราเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนนะคะแล้วก็ช่วยพัฒนาขึ้น สินค้าก็เริ่มขายดีขึ้น แล้วเราอ่ะมีโอกาสดีที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานค่ะ เราก็เลยรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจเพื่อที่จะได้จัดการง่ายๆ
อืม
แล้วก็มีการปันผลกันให้แบบ
อืม
เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม ด้วยตัวของแบรนด์เองแล้วก็ร่วมมือกับชุมชนอย่างเงี้ยเราเราพัฒนาไปด้วยกันยังไงฮะ
อืมอืม
คือจริงๆแล้วอ่ะอังไม่ได้มองว่าแบรนด์อ่ะเป็นสินค้านะคะ
ครับ
สำหรับเราอ่ะแบรนด์คือชุมชนค่ะ ซึ่งเราอ่ะจะมีการพัฒนาแบรนด์ร่วมไปกับชุมชนให้ชุมชนนะคะเขามีรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมเกี่ยวกับแบรนด์ของเรา แล้วก็เขาอ่ะพัฒนาเติบโตไปด้วยกัน
อืม
ให้เขามีความภาคภูมิใจไปกับเรา เวลาที่แบรนด์พัฒนาไปเขาก็จะมีความพัฒนาไปกับแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ดีพัฒนาไปร่วมกันแล้วการที่ได้เข้าไปอยู่ที่ในร้านไทยเด็ดนี่มันมันเข้าไปได้ยังไงฮะ
เออมันยากไหม
ก็คือเราอ่ะได้รับคัดเลือกค่ะจากสินค้าชุมชนหลายๆชุมชนค่ะ แล้วก็เขาก็จะดูว่าชุมชนไหนที่มีศักยภาพ แล้วก็มีความสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ดีค่ะตัวไทยเด็ดเองอะค่ะก็เข้ามาช่วยเราในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์
ครับ อืม
ตอนที่เรากำลังทำสินค้านี้อยู่อะค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เจอกับกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายขึ้นจากเดิมเนี่ยที่ปกติแล้วเราขายกับกลุ่มลูกค้าที่มีอายุปกติปัจจุบันนะคะเราก็ขยายกลุ่มลูกค้าให้มีแบบลูกค้ากลุ่มที่อายุน้อยลงด้วยค่ะ
อืม
เออมีหน้าแพคเกจจิ้งอะไรต่างๆน่ารักมาก
ดี บรรจุภัณฑ์น่ารักมากจริง
ขอบคุณค่ะ
คือตั้งแต่เช้าถึงค่ำมีชาสี่มื้อ
ครับ
ใช่
โอ้โห
อืม
เท่มากเลยวิธีคิดนี้งั้นวันนี้มาเนี่ยความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ดีจัง
อังอยากได้เงินทุนมาช่วยเหลือกลุ่มวิสาหกิจค่ะในเรื่องของเอ่อเครื่องจักรค่ะ
โอเคได้เลยค่ะวันนี้เราคงจะได้ชิมชานะคะ
ครับ
ดีฮะผมชอบมาก
อืม
พร้อมไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
มาเลย
สวัสดีครับอังครับ
สวัสดี
ขอบคุณมากๆที่มารายการครับ ขอบคุณมากครับ เราทำงานร่วมกับโครงการไทยเด็ดนะครับว่าเราอยากเชิญตัวแทนสินค้าจากไทยเด็ดมารายการ Super Hundred เนี่ยชาสมุนไพรดอกไม้สี่รสคือวิสาหกิจชุมชนที่เราอยากจะยกย่องให้เป็นแบบอย่างครับ เพราะว่าคือเมื่อกี้ที่อังพูดอย่างหนึ่งพี่ซุว่าน่าสนใจมากอังมองว่าแบรนด์ไม่ใช่แค่สินค้า แต่คือคนในชุมชนด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
และอย่างพอที่เขาทราบว่าเราได้คัดเลือกเข้าสู่โครงการไทยเด็ดเนี่ยคนในชุมชนรู้สึกไงครับ
เขาแบบมีความฉลองค่ะ ก็คือแบบเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ
อืม อืม
แต่มันคือเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจกับคนอื่นได้ด้วยค่ะ
คือมันเหมือนการได้รับการยอมรับอะครับว่านี่คือสินค้าที่เป็นสินค้าแบบอย่างเป็นต้นแบบของชุมชน
ครับ
ค่ะ
ของจังหวัดด้วย
ค่ะ
ท่านผู้การครับวันนี้เราจะมีรางวัลให้เป็นชาซึ่งอังบอกแล้วว่าเหมาะมากในการจริงๆแล้วชาเนี่ยจะทานตอนกี่โมงจะดื่มกี่โมงก็ได้แต่ถ้าลงล็อกตามเนี่ยอังเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากซึ่งตรงนี้ครับเป็นเกมที่เราจะท้าทายกรรมการรางวัลเนี่ยจะมอบให้กับกรรมการที่ได้คะแนนสูงสุดสองท่านครับ
ก็ได้
เขากล่องเขาสวยนะครูนะ
ใช่ กล่องสวย
แพคเกจจิ้งเขาดีเลยอ่ะ
ท่านผู้การครับถ้าถ้าสนใจจริงๆแล้วตอนนี้ช่องทางการซื้อสินค้าผ่านโครงการไทยเด็ดเนี่ยก็ที่จุดขายต่างๆนะครับที่กระจายตัวอยู่ตาม
จ้ะ
พี ที ที Station เนี่ยมากกว่า สี่ร้อย จุดทั่วประเทศ
อืม
แล้วก็ Thailand Postmart นี่ออนไลน์ครับอันนี้ผมบอกเผื่อไว้เพราะว่าจะมีท่านหนึ่งที่ต้องไปซื้อเอง
ผมเป็นเบาหวานนะผมควรจะได้กินชานะ
ไม่สิ
ที่ควรซื้อเลย
เออ
ไม่ใช่ เอามาลองก่อนเดี๋ยวถ้าไงติดใจจะซื้ออยู่แล้ว
อ๋อ เอาเอางี้ผมว่าเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อนเผื่อพี่จะเป็นผู้โชคดี
อา
อ่าโอเค
ครับ
เรียนเชิญทั้งสามท่านครับท่านผู้การครับอยู่ด้านหลังก่อนครับปรึกษากันในทีม
ครับ
ว่าใครจะอยู่คนแรกคนที่สองคนที่สามเรียงต่อแถวครับ
เอาครูก่อนครูก่อน
ต่อแถวเอาอย่างนี้เอา
อ่าครูแล้วนี่นะคืออย่างนี้ครับตอนนี้ท่านไม่สามารถมองได้แล้วนะครับเพราะตรงนี้จะมีเฉลยแล้วผมเปิดก่อนพี่ขุนพี่ซุปรบกวนหน่อยครับอ่าของเราสี่เวลามีเวลาเช้า
ค่ะ ค่ะ
สาย
สาย
บ่ายก่อนนอน
บ่ายแล้วก็ก่อนนอนครับเช้าเนี่ยอยู่ทางซ้ายสายบ่ายก่อนนอนท่านลองวิเคราะห์ครับให้ท่านเรียงสลับแล้วผมจะบอกว่า
นี่นี่คือเราช่วยกันสามคน
อ่าทีละคนครับก็เรียงทีละคนถือว่าครูเงาะเรียงเสร็จปุ๊บพี่ซุปก็จะบอกว่าตอนเนี้ยถูก
ครับ อ๋อ
ถูก
ต้องกี่คะแนน
อ๋
อ๋อเรียงเรียงเรียง
อ่าแล้วแล้วคนต่อไป
อโอเค
เรียงกล่องเรียงกล่องโอ
ก็มา
โอ
เค
อ่านึกออกนะ
เค
ครับ
ครับผม
เช้าสายบ่ายก่อนนอน
อ้าว
ครูเงาะเริ่มก่อนเลยครับ
อันนี้น่าจะก่อนนอน
อ่านี่ก่อนนอนอ่านี่ก่อนนอนนะก่อนนอน
เดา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 นะคะเดานะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเช้าเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องเช้าแล้วก็สายด้วยฮะมีสายด้วยไหม
อ่า
เช้าเลยเนาะอันนี้อันนี้บ่ายบ่ายสดชื่นช่วงบ่าย
อ่าอ่าบ่ายสดชื่น
อืม
อ่าบ่ายสดชื่น เช้ากับสาย
น้องอังอย่าส่งซิกครับน้องอังอย่าส่งซิกครับ
สดชื่นช่วงบ่าย
น้องอังมีพยักหน้าดึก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 ด้วยฮะผมเห็นนะ
เหรอคะเหรอคะ
เออในทาง
อ่าอย่าอย่าช่วยครู
เหรอคะ
ในทางปฏิบัติอันนี้อังต้องไม่เผลอเลย
นะฮะ อ่า
อ๋อเหรอคะ
ครับ อ่า
เออใส่หน้าไว้
ช่วยช่วยแฟนคลับนิดนึง
โอ้แฟนคลับเฮ้ยแฟนคลับ
เฮ้ย
แฟนคลับครูเงาะค่ะ
แล้วครูก็แต่งตัวนะชุดน้ำเหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์มากเลย
อ่า
จริงค่ะ
ดูสิชุดอ่ะ
จ้างได้นะคะ
ผมขอเรียกตามนี้นะ
ค่ะ
เช้าสายบ่ายก่อนนอน
โอเค
อ่ะใครคนที่สองนะ
ผมสิ
อ่ะผมบอกว่าตรงนี้ถูกหนึ่งคะแนน
ถูกแค่ข้อเดียว
สี่เนี้ยถูกข้อเดียว
รู้ละ
อ่า
เอ่อวันจันทร์สีเหลือง
อ่า
วันอังคาร
วันอังคารสีชมพู
เออวันพุธ
วันพุธสีเขียวถูกแล้ว
สีม่วงสิวันพุธสีม่วง
โอ้ยวันพุธสีเขียว
วันพุธสีเขียวเหรอ
อังอังมีอะไรบำรุงสมองไหมคะ
ดื่มแล้วบำรุงสมองมีใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้ครูเงาะถูกหนึ่งคะแนนนะ
เขียวไงผมไม่ได้ขยับเขียวไง
พอพี่สลับปุ๊บนะ
เขียวไง
ก็หนึ่งคะแนนครับ
ซึ่งเป็นคะแนนใหม่คะแนนเก่าก็ไม่รู้
บอกไม่ได้ครับต้องคอยสังเกตจริงๆต้องคอยสังเกต
อันนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนแสดงว่านี้น่าจะถูก
เขียว
เขียวไม่ได้เปลี่ยน
เขียวไม่ได้เปลี่ยน
ผมขออนุญาตไม่เชื่อได้ไหมฮะ
ได้ได้นี่คือทีมเดียวกันนี่คือทีมเดียวกัน
อ๋อทีมเดียวกันผมเชื่อได้
เขียวไม่ได้เปลี่ยน
ผมว่านะ
อ่ะพี่
ยังอีกเหรอ
อยากจะยังไง
อันนี้ไม่ใช่
โอ้ยนี่ไม่ได้ใช้ความคิดแล้ว
อ่าอ่า
โอเค
อันนี้พี่หอยเขาแบบนี้มีใครไม่เห็นด้วยกับเขาไหมปรับปรับได้กูกูปรับได้กูอยากปรับอะไร
ผมเห็นด้วย
ถูกสี่อันหงายเลยนะ
ผมเห็นด้วย
สี่อันนี้หงายเลยนะ
ผมเห็นด้วย
ตอนนี้หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
ผมให้ปรับอีกทีหนึ่งอ่ะ
เอาอันชันไปตอนคืน
สีมันแบบ dark
ผมว่าเขียวต้องอันนี้นะ
เอานี้ไปไว้หลัง
ไว้ท้ายเลย
ไว้ท้ายนะ
เอาไว้ท้ายท้าย
ท้ายนะ
จบตรงนี้เลยนะ
อุ้ยอุ้ยแววตาเขากว้างแววตาเขากว้าง
จบจบตรงนี้เลยนะ
เออ
เดี๋ยวไปหันไป ไปขออะไรไม่ได้ดิไปขอ
ไปมองเจ้าของโครงการไทยเด็ดสักนิด
ไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาทำมืออย่างนี้นะเขาทำมืออย่างนี้นะ
ไม่เขาบอกไทยเด็ดเขาบอกไทยเด็ด
ไทยเด็ด
ไทยเด็ด
สัญลักษณ์สัญลักษณ์ไทยเด็ด
อ่ะขอตอบนี้นะ
เอาแล้ว
ตอบนี้นะมีใครอยากเปลี่ยนไหม
เอานี้แหละค่ะ
ตอบแล้วนะ
อ่ะ
สองคะแนนครับ
สองแล้วเว้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เราสลับอะไรเราจำกันได้ไหม
เอาเนี้ยไว้นี่แหละเพราะว่าถูกแล้ว
สองคะแนน
อันนี้ไว้นี่แหละ
ผมให้สุดท้ายละสุดท้ายละ
สลับนี้นะ
ตามนี้เลยนะ
ใช่
มีเอางี้มีใครไม่เห็นด้วยกับเพื่อนไหมเช่นเราอยากไม่อยากตอบแบบนี้เราเพื่อนตอบแบบนี้เราไม่ชอบ
ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้ว
พี่อยาก
ตั้งแต่จุดแรก
พี่อยากยังไงถ้าใจพี่อ่ะ
จริงพี่ของพี่
ถ้าใจพี่
ถ้าใจผมนะ
เอาใจพี่เลย
เหลืองอยู่
พี่หยิบเลยพี่หยิบเลย
หยิบเลย
พี่หยิบเลยหยิบเลย
เห็นด้วยไหม
อ่านี่คะแนนพี่หอยผมจำได้แล้วว่าได้กี่คะแนนพี่ป๋องครับพี่เลือกครับ อ่าโอเคนี่คือพี่ป๋องนะอ้าว
ขอบคุณนะคะ
อ่า
อืม
อันอันเดิมเลยเหรอ
อันนี้
คุณไม่คิดเหมือนใครอะไรเลยเหรอ
อืม
อ่าผมสรุปผมสรุปนะ
เฉียบ อืม
มีคนได้สองคะแนนหนึ่งคน
อ่า
มีคนได้หนึ่งคะแนนสองคน
ว้า
อ๋อ
คิดว่าใครได้สองคะแนน
ผม
ที่ถูกนะครับ อันเนี้ย ชาเก๊กฮวยเนี่ยก่อนนอน
เห็นไหม
ก็ฉันบอกว่าคาโมไมล์เห็นไหมตอนแรกอะ
ชาเก๊กฮวยก่อนนอน อ่ะอธิบายครับชาอัญชันควรอยู่ตอนไหนครับ
ค่ะชาอัญชันควรจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่านี่ตอนบ่ายเพราะอะไรสรรพคุณเขาเป็นยังไงครับ
เขาจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้คลายกล้ามเนื้อดวงตาแล้วก็ช่วยเรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
สมองระยะยาวด้วยนะคะพี่หอย
อุ้ย
สมองระยะยาว
ผมผมดื่มกินทั้งกล่องเลย
เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อ่าอ่า
อ๋อครับผมครับผม
แล้วเช้าควรจะเริ่มด้วยอะไรครับ
เช้าควรจะเริ่มด้วยตะไคร้ใบเตยค่ะเพราะว่าจะ
อ่
นี่
มีซิตรัสแล้วก็ฟลาโวนอยด์ค่ะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นโดยไม่ต้องพึ่งคาเฟอีนในตอน
า สายล่ะ
โอเ
เช้า
ครับสาย
ค
ตอนสายเนี่ยแนะนำเป็นกระเจี๊ยบกุหลาบเพราะว่าเขาจะมีความหอมเป็นกลิ่นอโรมาจากกุหลาบค่ะช่วยให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยากทำงานเหลือเกิน
ค่ะ อ่า
เจ้าเจ้าตัวรู้ไหมคนไหนได้กี่คะแนนพี่ได้
เงาะได้สองคะแนน
โอ้โหได้คะแนนเดียว
อ้าว
โอ้ได้คะแนนเดียว
สองคนได้สองคะแนนครู
พี่ป๋องพี่ป๋องได้กี่คะแนน
เอาไม่ใช่เหรอ
สอง
พี่ได้คะแนนเดียว
เฮ้ยนี่เขาได้สองคะแนนเหรอเนี่ย
พี่หอยเดี๋ยวพี่ตอบก่อนพี่ตอบถูกตรงไหน
พี่
อะไรนะ
พี่ถูกตรงไหน
จำได้ไหม
สองคะแนน
ผมเอาตรงนะ
อ่า
เมื่อกี้ผมทำอะไรผมยังจำไม่ได้เลยผมคิดว่าผมจำได้ตรงนี้ด้วย
สรุปนะสองพี่หอยหนึ่งหนึ่งครูเงาะกับพี่ป๋องครับ
โอ้ย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเข้าสู่โจทย์ต่อไปครับคะแนนตอนนี้พี่หอยนำอยู่สองนะครับครูเงาะหนึ่งพี่ป๋องหนึ่งนะครับรบกวนปิดตาอังด้วยครับตอนนี้อังมองไม่เห็นแล้วครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยวผมจะท้าทายประสาทสัมผัสของอังในฐานะเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจะต้องทายให้ได้ว่า สิ่งที่เราซ่อนอยู่นี้คือชาอะไรครับเราจะมีอยู่สามเรื่องราวนะครับ จะมีชาที่ชงแล้วในปริมาณที่น้อยมากประมาณสิบหยดให้ชิมตรงนี้ดม ดมชาที่ยังไม่ได้ชง
ครับ
ดมชาที่ชงแล้วใครที่เลือกสิ่งที่อังใช้เวลานานที่สุดได้สองคะแนนครับรองลงมาหนึ่งคะแนนและความยากกว่านั้นคือ นอกจากอังจะต้องตอบให้ได้แล้วต้องตอบภายในเวลาสิบวินาทีด้วย คุณง้อครับคุณง้อเลือกอะไรครับ สิ่งนี้นะครับอ่าพี่ป๋องเลือกอะไรนะครับ
อันนี้ครับ
พี่ป๋องเลือกนี่นะครับ
ถูกต้องครับ
พี่หอย ของพี่หอยนะครับเอาละครับโจทย์แรกเราไม่บอกว่าคืออะไรนะครับแต่ให้ดมครับ อังพร้อมแล้วเชิญดมครับ จับเวลาครับ
ตอบแล้วค่ะตอบ
ตอบไหมครับยกแล้วครับ ใช้เวลาไปเก้าวินาทีนะครับ ตอบว่าคือ
อัญชันค่ะ
อัญชัน ถูกต้องครับอัญชันครับ เก้าวินาทีนะครับ ต่อไปขอมาที่โจทย์นี้นะครับ โจทย์นี้พี่ซุปมีชาอยู่ประมาณสิบกว่าหยดนะครับอันอังครับพี่ซุปรบกวนขอมือหน่อยแล้วก็มันมีสลิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพอบอกว่าให้อังเริ่มชิมอังชิมแล้วเมื่อได้แล้วยกมือนะครับ
ค่ะ
ถ้าอังพร้อมรอสัญญาณนะครับพร้อมเชิญครับ จับเวลาครับ
อ่าตะไคร้ใบเตยค่ะ
ตอบว่า
ตะไคร้ใบเตยค่ะ
ตะไคร้ใบเตยถูกต้องครับสี่วินาทีครับ สี่วินาทีครับและสุดท้ายครับ สุดท้าย มือนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าตรงนี้เอาละครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ครูเงาะมีโอกาสสูงมากนะครับ
ค่ะ
ไปครับ ตอบครับ
กระเจี๊ยบกุหลาบค่ะ
กระเจี๊ยบกุหลาบถูกต้องครับเจ็ดวินาทีครับ สองคะแนนนะครับเป็นของครูเงาะครับ
โอ้ครูเก่งจังเลย
รองลงมาคือพี่หอยหนึ่งคะแนนครับ ทีมงานครับเชิญครับ สำหรับ ครูเงาะและพี่หอยครับ
โอ้โหเยอะเลยเนาะ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้ถึงคุณค่าอันมีประโยชน์ของสมุนไพรไทยที่นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ต่อยอดช่วยเหลือผู้คนในชุมชนในวิสาหกิจชุมชนนะครับได้ทราบเรื่องราวผ่านอังนะครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือรู้สึกดีใจทุกครั้งนะที่เห็นอะไรแบบนี้ค่ะเวลาที่เราเห็นชุมชน เหนียวแน่น แล้วชุมชนนั้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันคือความน่าภาคภูมิใจจริงๆอ่ะชอบแนวคิดหนึ่งของอังมากเลยที่บอกว่า สินค้าของชุมชนอ่ะต้องไม่ถูกซื้อเพราะช่วย ต้องถูกซื้อเพราะชอบ เพราะนั้นแปลว่าเขาซื้อที่ของเขาไม่ได้ซื้อเพราะเมตตาเมตตามันอาจจะผ่านไปหนึ่งครั้งเมตตาหนึ่งครั้งซื้อครั้งเดียวแต่ถ้ามันชอบแล้วเนี่ยสี่ชาเช้าถึงเย็นเนี่ยหมดปุ๊บเขาก็ต้องซื้อเพราะของมันดีกับชีวิตของเขาชื่นชอบชื่นชมมากๆค่ะแล้วก็เป็นแรงใจอยากสนับสนุนขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปและเป็นต้นแบบของพี่น้องชุมชนทั่วประเทศค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมผมดีใจมากๆนะฮะที่มีโครงการดีๆแบบไทยเด็ดแบบนี้ที่ทำให้เราได้รู้จักของดีๆทั่วประเทศไทยพวกเราสามคนให้
ผ่านคร
ผ่านครั
ผ่านค่ะเย
ับ
บ
้ขอบคุณค่ะ
อังครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็การร่วมมือกันของคนในวิสาหกิจชุมชนรวมทั้งความฝันของอังให้กับโครงการไทยเด็ดทราบโครงการไทยเด็ดดีใจมากครับเพราะว่าเขารู้ว่าวิสาหกิจชุมชนของอังเนี่ยคือวิสาหกิจชุมชนแบบอย่างครับเรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหานะครับทางโครงการไทยเด็ดยินดีมากครับขอมอบงบประมาณให้อังนะครับนำไปต่อยอดในโรงงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่หมื่น บาทจากโครงการไทยเด็ดครับ
ขอบคุณค่ะ
อังครับถ้าพูดความรู้สึกในใจของเราได้นะอังอยากจะพูดสิ่งนี้กับใครมากที่สุดครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณสมาชิกวิสาหกิจทุกคนนะคะที่อยู่ร่วมสู้กันมาไม่ว่าวันที่เราจะหกล้มหรือว่าวันที่เราประสบความสำเร็จวันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จยังไงก็มาร่วมยินดีด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับนี่คือหนึ่งในวิสาหกิจชุมชนที่พวกเราภาคภูมิใจจากโครงการไทยเด็ดครับขอบคุณมากที่มารายการนะครับอังครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมว่านี่คือการต่อยอดคุณแม่เริ่มต้นให้แล้วอังเขาไปพัฒนาต่อ
เราชอบที่ไทยเด็ดไม่ได้แค่เอาของมาขายอย่างเดียวช่วยให้คำแนะนำเชิงผลิตภัณฑ์ด้วย
เขาช่วยเลยครับเขาช่วยทั้งด้านการตลาด
เอออันเนี้ย
ออกแบบ
การตลาดคือคือผมว่าสิ่งที่ไทยเด็ดต้องการนะคือเขาอยากให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งขึ้น
อืม
แล้วก็ถ้าสนใจนะครับติดตามรายละเอียดได้ที่ข้อมูลข้างหน้านี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ